กะบังบักไงเลย สวัสดีครับ ลอกลั่น ชาแนล น้าสักพาทัวร์ครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่คลองน้ำอ้อมนะครับ หมายนี่ก็ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วครับแต่มาลองเบิง ไม่รู้จะมีโตไม่มีโตครับถึงฝนก็ตก ไอ้ผักตบก็หลาย ครับ มาตั้งแต่ตีห้าแล้วฝนยังบ่หยุดอยู่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอรอรุ่นครับจะมีโตบ่ มื้อนี้ก็มาสองคนครับ มากับน้องสาวลาน้องปายครับ กำลังใส่น้อยๆ ครับพี่น้อง ตามครับเราติดตาม ไปยัง นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย กะบังบักไงเลย ครับใส่สวยครับใส่สวย มาเต็มเลยครับตีเบ็ดไม่ได้เลย เต็มเลยครับนี่ ตอนนี้เหยื่อก็หมดแล้วครับบ่ายโมงจะบ่ายสองแล้ว ก็จะได้เวลากลับแล้วครับเตรียมของเก็บของแล้วครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ นี่ครับผลงานวันนี้ ดูใกล้ๆหนะครับ นี่ครับ เหยื่อหมดพอดีครับ ก็จะกลับมาแล้วก็ ไม่ถึงกับหาบก็บ่เหี่ยวไหนแล้วเพราะได้เพราะได้ทอดอยู่ดอก หมายนี่ก็ไม่ได้มาโดนแล้วครับก็เพราะมีโตอยู่ เพราะได้อยู่ดอก เหยื่อก็หมด ก็จะได้เวลากลับแล้วครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ซ้ำนี้แล้วครับ เดี๋ยวเจอกันทริปหน้าครับ ฝากกดติดตามด้วยครับกดกระดิ่งนะครับว่าที่มือต่อไปที่ไปตั้งไหน สำหรับมื้อนี้น้าสัก พาทัวร์สวัสดีครับ